เราก็ อยู่บ้านนะคะโควิดไม่มีอะไรจะทำก็เลยมาฉลอง ฉลองอยู่บ้านนะคะ ฉลองที่บ้านแต่ว่าฉลองแต่เด็กๆนะคะ <laughs> ก็จะมีเด็กประแฝดเลยค่ะ <laughs> ก็มีมีเพื่อนมี Oh no! เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะจริงๆเราก่อไฟ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะนานแล้วนะคือเราเล่น คุณครูด้วยนะคะทุกคน เราไปดูกันเลยนะคะ
Ba amo. Ba amo ya.
ไม่รู้เหมือนกันว่าติดหรือยัง
Ya ya. Masak lah tu. Tangi. Makan? Hah? Berapa?
เดี๋ยว นี่นะคะทุกคนคนที่จะมากินแล้วก็จะมาเจอเราแล้ว
Asak.
ตอนนี้เราก็จะ ไฟก็ติดแล้วนะคะแต่ว่า เราก็จะย่าง วันนี้เราก็จะมาย่างไก่แล้วก็ย่างอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าหอยนะคะหอยอะไรไม่รู้ นี่นะคะไฟก็ติดแล้ว ไฟก็ติดแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็จะมาย่างไก่ ไก่เราหมักแล้วนะคะ เฮ้ยแมลงวัน นี่นะคะไก่ ของเราเราจะจองนั่งนี้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวกินนั่ง ต่อไปก็ ไม่ไม่ไม่ อันนี้ก็จะเป็นหอยหอยอะไรไม่รู้
Nuk nuk.
ตอนนี้เราก็ย่างอาหารเสร็จแล้วนะคะแต่ อ่าอันนั้นหอยยังไม่สุกนะคะคนเราก็เดี๋ยวเราจะมากินก่อน
นี่ไงหอย
นี่นะคะก็เป็นหอยตาควายแล้วก็ย่างนะคะเราย่างไปสองถุงนะคะเพราะว่าถุงแรกเราไม่ได้ถ่ายแล้วก็กินหมดไปเลยนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้เออญาติเดินนะคะเดินเขาได้อันใหญ่มาก
ไหน
คนนี้นะคะ คนที่ใส่เสื้อสีม่วงนะคะ
กินอะไรอยู่อะคนนี้
ตอนนี้เราก็
มะม่วงค่ะ
เอามะม่วงไปเสิร์ฟนะคะเป็นอาหารหวาน
เดี๋ยวเราจะไปสอนไปหาหอยตาควาย
แต่คนนี้ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบผลไม้มึง
No you.
โอ้ยอยู่besar besar dia tu.
เอาสิ
Ayo, ya, boy.
Ya, ya, baik nak mi. Woi, saya
Tak masak ya nak ambil ni. Tak lagi.
Duk.
Tak masak ya nak.
Duk.
Tak ya.
Boleh mati dah tapi ni. Oh no. Niนะคะจะไปเยอะนะคะ
Habis habis.
เราก็ต้องรอให้มัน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 เปิดนะคะ
Cari dekat.
ว่างๆโควิดแล้วก็มาเล่นในป่าไม้ฉลองแต่อย่าไปที่ป่าลึกนะคะเดี๋ยวจะหลงทางและโดนสัตว์กิน
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะ บ๊ายบาย